อ้นสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังคะเฮ็ดหยัง
ที่ ขยายคอกครับ ขยายคอกให้น้องกวางครับ
เฮ็ดเพิ่งหมาแงนให้น้องกวางบ่ค่ะ
งาน กันแดดอีก
เฮ็ดกันแดดให้ลูกเพิ่นค่ะย่านลูกเป็นฝ้าพี่น้อง
ได้ครับไม่ได้
<laughs> กะจะเฮ็ดแบบ แบบที่เขาเฮ็ดคอกแพะออกไปแม่นบ่คะ แล้วก็สิเฮ็ดมาฟังนี่เนาะค่ะให้กวาง
ติดต่อมาฟังนี่ละใส่เสาตัวนี้ละต่อกันนี่
ใส่เสาตัวนี้ ให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ
ครับครับคิดซอยผมแน่ครับ ซอยผมแน่ครับ
กวางเริ่มออกลูกหลายกะขยับขยายให้ฮะเจ้าค่ะพี่น้องค่ะให้เพิ่นมีหมองอยู่หมองเศร้าอีกค่ะ ให้เพิ่น บ่ได้กันไอ้เคินว่าหยังพอได้มีหมองกันแดดกันฝนค่ะพี่น้องค่ะ ป้าค่ะพาไปชมกวางนะคะ ไปชมกวางก่อนนะคะลุงอ้น นี่ ออนอิน ออนอินมากินข้าวเหนียวได้จ้าพี่น้องค่ะ นี่ได้กินหญ้าในนะคะ พ่อพอดีตัดออกมาหญ้าในตะวันตกหมายถึงอยู่ฝั่งตะวันตกนะคะเพิ่นสิปลูกไม้ไถปลูกไม้ครับตัดออกมานี่เหลือแค่นี้แล้วค่ะ มันบอมันบ่งามค่ะเลยจะไถปลูกใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ออนอินปลาเฮา เด็กๆเด็กๆคอกนี้ไปไหนหมด อุ้ยพักผ่อนค่ะเขาพักผ่อนเด็กๆคอกกำไรพี่น้องค่ะ เขาพักผ่อนค่ะ กินยาในคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ตะเอ ทำอะไรกัน เมื่อเช้าพอยอ่นแล้วอัน ผูกข้อกวางหน่อยตัวหนึ่งค่ะมันจือบ่ได้อันใด อันใดอันเอว่าอันใดน้องเอิญ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าอยู่ร่วมกันทั้งหมดยังสิก็สวยดีนะคะ มีแต่อ่อนอินอยู่ข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ สวยดี คนไหนเอิญคนไหนเอวาคะ ไหนยายพิจารณาแงก่อน คนนี้น้องเอวาเหรอพ่อบอก ผูกเชือกที่คอไว้ คราวนี้น้องเอวาเหรอลูก ใช่เหรอ ต่างอันเขาเริ่มจำบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องขนาดเขาก็ซีหามืออยู่ คันแม่นอันเขามายืนจังสิลูกค่ะผู้น้องจะสูงกว่าค่ะน้องเอิญจะสูงกว่า <laughs> น้องเอิญจะสูงกว่าใช่ไหม น่ารักที่สุดในสามโลก คุณพ่อบอกว่า นี่คือน้องเอวา <laughs> จะ <laughs> เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องรับชมจากทางใดแน่นอนจ้าขอให้มีความสุขกายสบายใจมีตังใส่หลายๆเด้อจ้าเด้อ <laughs> วันนี้เป็นวันเด็ก <laughs> ขอให้เด็กทุกคนมีความสุข <laughs> ขอให้เด็กทุกคนมีความสุข นี่มาดูกวางน้อยตัวนี้ ไหน คนนี้น้องเอิญหรอกเหรอ ไหนยายดู ไหนยายดูก่อน เออจริงด้วย ตรงนี้เขาจะหัวเข้มกว่า คนนี้น้องเอิญค่ะ น่ารักไหมคะ สวัสดีวันเด็กนะคะท่านผู้ชม สวัสดีวันเด็กนะคะท่านผู้ชมนะยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้มด้วยเอายิ้ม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  ยิ้ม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  ยิ้ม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  สวัสดีวันเด็ก สวัสดีวันเด็ก น้องเอิญเด็กสุดของอดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ ฝากพี่พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ติดตามหนูด้วยนะคะ ฝากช่องนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ